สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ต่อตัวนี้ว่าไงเอ้ย อ้าว ทำไมเร็วแท้ จะขึ้นเลยเว้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้แน่นอนเลย โอ้ยไหนว่าขึ้นไม่ได้ไหม ต่อมันจะผุแล้วครับ โอ้เฮ้ย โดนอะไรไหม <laughs> ระวังยางด้วยลูกพี่ แรงมากครับ อ้าวเรียบร้อยครับไม่มีไม่มีรากแก้วเลย โอ้ เอาไปเผาถ่านครับ เดี๋ยวไปโชว์อยู่หน้าร้านก็ได้ สวยเหมือนกัน โอ้ตรงนี้อีกตอหนึ่ง ฐานหลังก็มีประโยชน์ครับ เกาะขึ้นเลย โอ้เจ้าของที่นี่ ยิ้มเลยครับ เอาตอออกหมดเลยครับเรียบร้อยแล้วก็ ทีนี้ก็ดันตอแล้วแหละ ไปไว้ด้านหน้าครับ ดันก็ไม่ยากนะ คือว่าดันเป็นก็ไม่ยากถ้าดันไม่เป็นก็ยากนิดนึง ในการ control ใบมีดครับ ดันดันไปอาจจะยกล้อประมาณนี้ <laughs> ดูครับตออย่างใหญ่เลย แต่ใส่ฝีมือครับ วันนี้ลงทุนไปแล้ว สิบชั่วโมง ก็ เจ็ดพันครับ เนี่ย เนื้อที่ประมาณนี้ครับแล้วก็ดัน ต่อไปไว้ด้านหน้าเจ็ดพันบาท ได้ไถพร้อม ปลูกมันสำปะหลังครับ ตรงนี้จะเป็นเศรษฐกิจของอำเภอบ้านกรวดสมัยก่อนครับยางพารา แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มโค่นออกหมดแล้วครับไปปลูก อย่างอื่นแทนครับทุเรียนก็เริ่มมาแล้วนะ ในโซนอำเภอบ้านกรวดครับทุเรียนเริ่มมาเยอะแล้ว ปลูกทุเรียนครับ ปรับพื้นที่เลยครับ งัดออกก็ปรับพื้นที่ให้พร้อม ดันตอไปไว้ กองรวมกันครับ โอ้ ฮะ รากลึงกันนะประมาณสองเมตรนั่นแหละ รากยาง พอไม่ถึงสองเมตรดอกประมาณเมตรห้าสิบ โอ้ยกล้อ ยกล้อแล้วเลยพี่ โอ้ตุ่มเตี้ยมตุ่มเตี้ยมเหมือนกันครับ เนี่ยปลูกมัน ปีแรกนี่จะสวยมากเลยนะ เพราะว่าดินยังมีปุ๋ยยางอยู่ครับ แค่จะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยแหละ ดินยังยังดีเลยครับ พูดถึงเปลืองเชื้อเพลิงไหมเปลืองเหมือนกันครับคันใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งเปลืองครับใช้พละกำลังเยอะ เขาถึงเรียกค่าชั่วโมงแพง แต่ว่าเจ็ดร้อยนี่ถือว่า ไม่แพงนะแต่ก่อนแต่ก่อนทำหกร้อยห้าสิบบาท พอน้ำมันขึ้นมาก็ขึ้นอีกห้าสิบบาทต่อชั่วโมงครับก็เป็นเจ็ดร้อย แต่งานเจ้านี้มีตลอด ทั้งเจาะหลุมยางครับ ทั้งปรับหน้าดิน ทั้ง ยกล่องผานหกผานสาม รับลากรถจม <laughs> ประมาณนี้ครับ เอาทุกอย่างครับ เอาทุกอย่างที่เขาทำได้ ไม่เกี่ยงกับงานครับ อันนี้ทำลายจอมปลวกครับ ปรับพื้นที่ให้เสมอตรงนี้จะสูง เราจะดันดินให้ลงมาข้างล่างครับให้เสมอกัน ตรงนี้เป็นจอมปลวก เขาดันจนกระจายหมดแล้วครับ แต่ก็ต้องไถก่อนแล้วค่อยดันครับ ดันยากดินมันเหนียว ดันก็โอเคแล้ว อ่าตรงไหนมันต่ำก็ดันไปครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ